สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Championship League 2024 ณ Morningside Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 จอห์น ฮิกกินส์เอาชนะจัดทรัมป์3-1 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 144 แต้ม จอห์น ฮิกกินส์ เงินรางวัลแชมป์ 10,000 ปอนด์ รองแชมป์ 5,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 1,000 ปอนด์ รายการนี้เป็นรายการเชิญนักสนุกเกอร์ชั้นนำ 25 คนมาทำการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่มพบกันหมด โดยนำแชมป์กลุ่มมาพบกันในรอบสุดท้าย รอบแชมป์กลุ่มมีสจวต บิงแฮม คริส เวกิน มาร์ค เซลบี้ นิล โรเบสัน จอห์น ฮิกกินส์ ไคเลน วินสัน และโจ โอคอนเนอร์ ผลแข่งวันที่ 12 มีนาคม 2567 รอบแรกแบบพบกันหมด ใช้ระบบ 3 ใน 5 เฟรม ไคเลน วินสันเอาชนะสจวต บิงแฮม 3-2 เฟรม จอห์น ฮิกกินส์เอาชนะสจวต บิงแฮม 3-2 เฟรม จอห์น ฮิกกินส์เอาชนะมาร์ค เซลบี้ 3-1 เฟรม มาร์ค เซลบี้เอาชนะโจ โอคอนเนอร์ 3-0 เฟรม นิล โรเบสันเอาชนะคริส เวกิน 3-0 เฟรม นิล โรเบสันเอาชนะไคเลน วินสัน 3-0 เฟรม จวต บิงแฮมเอาชนะมาร์ค เซลบี้ 3-0 เฟรม มาร์ค เซลบี้เอาชนะไคเลน วินสัน 3-0 เฟรม ไคเลน วินสันเอาชนะคริส เวคิน 3-2 เฟรม โจ โอคอนเนอร์เอาชนะคริส เวคิน 3-1 เฟรม จอห์น ฮิกกินส์เอาชนะโจ โอคอนเนอร์ 3-0 เฟรม จวต บิงแฮมเอาชนะนิล โรเบสัน 3-1 เฟรม สรุปอันดับคะแนนรอบแชมป์กลุ่มหลังจากที่แข่งไปแล้วบางส่วน อันดับ 1 จอห์น ฮิกกินส์แข่ง 3 นัดมี 3 คะแนน ชนะ 3 นัด ได้ 9 เสีย 3 เฟรม สุทธิบวก 6 เฟรม อันดับ 2 สจวต บิงแฮม แข่ง 4 นัด มี 2 คะแนน ชนะ 2 แพ้ 2 ได้ 10 เสีย 7 เฟรม สุทธิบวก 3 เฟรม อันดับ 3 นิล โรเบสัน แข่ง 3 นัด มี 2 คะแนน ชนะ 2 แพ้ 1 ได้ 7 เสีย 3 เฟรม สุทธิบวก 4 เฟรม อันดับ 4 มาร์ค เซลบี้ แข่ง 4 นัด มี 2 คะแนน ชนะ 2 แพ้ 2 ได้ 7 เสีย 6 เฟรม สุทธิบวก 1 เฟรม อันดับ 5 ไคเลนวินสัน แข่ง 4 นัด มี 2 คะแนน ชนะ 2 แพ้ 2 ได้ 6 เสีย 10 เฟรม สุทธิลบ 4 เฟรม อันดับ 6 โจโอคอนเนอร์ แข่ง 3 นัด มี 1 คะแนน ชนะ 1 แพ้ 2 ได้ 3 เสีย 7 เฟรม สุทธิลบ 4 เฟรม อันดับ 7 คริสเวกิน แข่ง 3 นัด ยังไม่มีคะแนน แพ้ 3 ครั้ง ได้ 3 เสีย 9 เฟรม สุทธิลบ 6 เฟรม วิเคราะห์ผลจากอันดับคะแนน จอห์น ฮิกกินส์มี 3 คะแนน เหลือแข่ง 3 นัด โอกาสเข้ารอบสูง ส่วนสจวตบิงแฮม นิลโรเบสัน มาร์คเซลบี้ ไคเลนวินสัน มี 2 คะแนน มีเพียงนิลโรเบสันที่เหลือการแข่งขัน 3 นัด นอกนั้นเหลือ 2 นัด โอกาสจึงเป็นของนิลโรเบสัน ส่วนที่เหลือต้องแย่งกันเข้ารอบ โจโอคอนเนอร์มี 1 คะแนน เหลือแข่ง 3 นัด ต้องเอาชนะอย่างน้อย 2 นัด จึงจะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบ ส่วนคริสเวกินแข่งไปแล้ว 3 นัด ยังไม่มีคะแนน เฟรมเสียติดลบ 6 เฟรม โอกาสตกรอบสูง ในปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม ไคเลนวินสันแทง maximum break 147 แต้ม ในนัดที่เอาชนะทอมฟอร์ด 3-2 เฟรม รอบแบ่งกลุ่ม 3 โดยเป็นครั้งที่ 5 ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 197 ของทำเนียบผู้แทง Maximum Breaks จอห์น ฮิกกินส์แทง Maximum Break 147 แต้ม ในนัดที่เอาชนะฟานเซงงี้ 3-2 เฟรม รอบแบ่งกลุ่ม 5 โดยเป็นครั้งที่ 13 ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 198 ของทำเนียบผู้แทง Maximum Breaks โจโอคอนเนอร์แทง Maximum Break 147 แต้ม ในนัดที่เอาชนะเอเลตเซเลเซอร์ 3-2 เฟรม รอบแบ่งกลุ่ม 7 โดยเป็นครั้งแรกของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 200 ของทำเนียบผู้แทง Maximum Breaks ไฮไลท์โปรแกรมถัดไป วันที่ 13 มีนาคม 2567 สนุกเกอร์รายการ Championship League 2024 วันตัดสินแชมป์รอบแชมป์กลุ่มวันสุดท้ายณ Morningside Arena เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ